ปลาพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาพอ แหนมปลาจีนเป็นแล้วเนอะพี่น้องเนอะ วันนี้ดูยายพกมาเป็น
สอง
ครับไม่ยายเนี่ยครับไม่ยาย
สองตะกร้า ข้าวเหนียวมาพร้อม
เอ
นี่
อ
ปลา
น้องอ้อยกับมีป่าตะเพียนมาตัวเอง
นี่ครับ
สวัสดีน้องอ้อยอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีลุงเทียน
จ้ะ
นี่กินแหนมปลาทอดแหนมปลานี่ กระติบข้าวหมดอีกละมื้อนี้
นี่พี่น้องดูเดี๋ยววันนี้จะให้ดูนะครับแหนมปลาจีนต่อจากคลิปก่อนทำออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนผมไปซื้อกระหล่ำปลีซื้อพริกขี้หนู ซื้อขิงมาแล้ว ทอดเหลืองๆอันไหนมาทอดก็กินได้เลย แล้วก็วันนี้มีของดีเสียดายมากยาย
อ๋อปลาหยังน่ะปลา
ไม่ได้ไปถ่ายคลิปด้วยเพื่อน หมู่ทีมงานนั่นน่ะ
ปลา ปลาหยังน่ะป
ปลาหวานไหม
ลาหวานอันนั้นโอ
เดี๋ยวให้ดูนี่ดูให้ดู
้ยปิ้งเนาะลุงเด่นเนาะ
โอ้ยปูปลาปลาวันนี้
เดี๋ยวมื้ออื่นจะทอดกระเทียม
ปาดเออ
ปิ้ง ข้าเกี่ยวฮ้อนๆก็แซ่บได้กินข้าเตาเลย
นี่ค่ะ
ปลานี้บ้านหลงหวายขายกิโล300ถือว่าแพงไหมถ้าบ้านหลงหวายขาย300นี่แพง ถ้าข้างนอกนี่จะขายกิโล500บอก
จักแล้วอันนี้
ปลานี้ทอดกระเทียมร้านอาหารขายจานละ400นะ
แต่ว่า
นี่
อุ้ยปิ้งฮ้อนๆข้าเตาไหม
ปลาหวานเจ๊
ปลาหวานปลาหวานพี่น้องดูดิ นี่ ปีก่อนทีมงานของนั่นแหละไปกันอ่ะ
อ๋อของอันนั้นอันตาอันนั้นน่ะ
ปีนี้ผมไม่ได้ไปตัวเอง เมื่อกี้เขาใส่รถมอเตอร์ไซค์มาขาย
ตาวิมบ่หมูตาวิมบ่อ๋อ
เขาใส่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งมาขายได้เงินเป็น
อุ้ย
หลายหมื่นอ่ะ
บ่แม่นอันนั้นนั่นล่ะติลุงเด่นคันปลานี่ขึ้นฝนสิมาแล้ววะนี่
สดๆเลยเนาะลุงเด่นเนาะ
พลสิมา
โอ้ย
อันนี้กิโล
ฝนสิมาเด้อ
ตัวใหญ่สิ
300อันนี้ปลาอย่างไรนี่
เอ๊ะ
อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้ปลาเสียม
นี่ปลา
ปลานี่ปิ้งกับแซ่บมัน นี่ อันนี้มกมออุ้ยอันนี้กระทำอะไรอร่อยอันนี้กิโล200แต่อันนี้กิโล300
อันเดียวกันกับป่าย้อนบ่ลุงเด่นแม่นบ่อ๋อ
น่าจะเป็นปลายอน
แม่นบ่ยาย
นั่นแหละเออสิประมาณ
ปลายอนแต่มัน
อ๋อ
นั่นแหละสิแม่นนั่นแหละแต่บ่เอิ้น
นี่ถ้าสดๆและอันนี้ใสๆอย่างเงี้ยกิโล300ปลา
ปิ้ง
อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูในช่อง Family พี่น้องเนอะ Family บอกว่าวันนี้ทำไม่ทันหรอกเธอมันเยอะเกินไป
ปิ้งข้าเกลือ
แต่มื้อนี้คือสิเฮ็ดปลาแซ่บใช่ไหม
จะไปทำเดี๋ยวจะ
แต่มื้อนี้คือสิเฮ็ดแซ่บก็ลุงเด่นแถวบัดที่นี้
มากินเด้อ มื้ออื่นเช้ามากินข้าวเด้อ
นี่ว่า
เออ
นี่มาดูในแหนมอันนี้คือแหนมปลาจีนที่เราเตรียมกันไว้ทำไว้
เอาลุงเด่น มายายมาส่งผียาย
แต่บ่เอา
วันก่อน
เข้าไว้
บ่เสียแต่ว่าบ่ติดเด้มันเป็นมันลุงเด่น ซัมพ่อเขาเฮ็ดเป็นตอน
อันนี้ต้องทอด อันนี้ต้องทอดจะอร่อย
อันนี้บ่ยายที่ว่าเฮ็ดเป็นตอน
นี่อันนี้
แล้วนี่ส้มตอนพี่น้องดู
บ่ นี่ส้มตอนนี่
นี่ ตอนยังไงและนี่แหนมเดี๋ยวทอดมากับข้าวพี่น้องเมาะ อันนี้แต่ว่านี่เราขิงก็เตรียมไว้แล้วนะ พริกต้องกินกับพริกนี่เนอะ พริกนี่พริกแบบบ้านๆพริกกะเหรี่ยงนี่อร่อย
กะเลียงติ
แล้วนี่ ไปขับรถเล่นกับผู้จัดการส่วนตัวมาปลาตะเพียนงามๆไหมทอด
มาหาป่าง่ายเถอะ
ทอด
<laughs> น้องเน้นมาหาป่าง่ายเถอะติ
ทอด เดี๋ยวผมจะบ้างนะทอดวันนี้มันจะหรือว่าอาจจะก้อยสักตัวสองตัว
เออมันก็ทอดตัวนี้แหละเด้ลุงเด่น
แต่ว่าก็อยากจะกินอยู่อันอาจจะผมอาจจะก้อยลาบเหนียวๆสักตัวบ่อัน
ตัวนี้ เออ ก้อย ก้อยก็สิแซ่บอยู่
ก้อยบ่ก้อยสักสองสามตัวเนาะ
ก้อย อืม
ก้อย ไม่ต้องลาบครับมันก่อนเราลาบเหนียวๆวันนี้จะก้อยใส่ข้าวคั่วหอมๆใส่พริกป่นเข้าไป กินกับข้าวครับ จะเหมาะมะนาวเขาขาย3 ลูก 20 ยายเมื่อกี้เนี่ย
เออ
นี่อาจจะมีวันนี้
บ้านเฮากับพ่อนั่นอยู่สวนเฮากับพ่อมีใส่อยู่
วันนี้มี ทอดแหนมมีก้อยปลาวันนี้เป็นปลาปลา
เมนูปลาเนาะมื้อนี้เฮาปลา
แล้วพรุ่งนี้จะพาน้องอ้อยไปเล่นน้ำน้ำจะมาแล้วบ้านรองหวาย
ปลาตัว
มาโซนใดบุเนาะ
ให้เสีย วันนี้มาถึงนู่นแล้วเกือบถึงนู่นแล้ววันนี้อีกวันที่9เข้าถึงบ้านนาเล วันที่11 12สายนายายทันเต็มเลย
อืม
ก่อนอื่นเลย
ของ
เดี๋ยวไปเอากระทะไปเอาน้ำมันมา แล้วผมจะไปทำปลาแป๊บหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวจะให้ยายทันเป็นคนก้อยผมจะทำให้ทุกอย่าง
อันนี้เฮาทอดกินดิบ
ก้อย
แล้วผมจะ
เนาะอืม
หยังก้อยผงติ
ก้อยผงแล้วผมก็จะเอาหัวมันต้มเอาโครงมันเนี่ยต้มปลาตะเพียนเขามีความหอมเขามีความอร่อยของเขา
อืม ซับแหลกๆนั่น
สงกรานต์ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านก่อนพี่น้องนะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆใครกำลังจะเดินทางกลับบ้านจากต่างจังหวัดก็ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โห คักเนาะ
ทุกพี่น้องมาดูจะให้ปลาตะเพียนไข่บ้างไหม คงจะเอาก้อยไปหมดเพราะเดี๋ยวบางตัว จะเหยียบให้ใหญ่นึ่งกับน้ำพริกพวกนี้ครับพี่น้องดูไข่ไปนะ โอ้ปลาตะเพียนไข่เต็มท้องเลยครับดู
หน้าตาไข่เนาะ มันพร้อมที่สิไข่แล้วมันแฮ่งบ่มีฝนลุงเด่น
นะครับดู ดู โอ้โหพี่น้องดู ไข่เต็มๆเลยไข่นี่บอกเอาก้อยเอาไข่นี่เก็บไว้นึ่งเดี๋ยวจะเอาต้มเลยครับเอาหัวมันต้มนี่ดูพี่น้องดู ป้าเถอะ สุดยอดต้มเลยครับเหมาะนี่เราจะเอาแต่เนื้อมัน จะเอาแต่เนื้อมันมาทำลาบแล้วก็เอาตัวมันต้มไอ้ตัวนี้นี่ โอ้นี่ไข่ดู ไข่6 ตัวไข่4ครับพี่น้องโอ้เนื้อแบบไข่แบบทะลักเลย อันนี้เนื้อนี่ไอ้ตัวนี้เราจะเนื้อเอาแต่เนื้อมันไปก้อย ตัวปู เหมาะ ก้อยใครอยากจะกินคั่วก็เอาไปคั่วครับใครอยากจะ ใส่น้ำมะนาวเข้าไปหน่อย เหมาะเลยนะ จิ้มนึงปลาตะเพียนนี่มันมีความหอมครับนาเล่ทำอะไรนี่โรงเรียนติดใจทุกที เดี๋ยวกระทะเราก็พร้อมละเดี๋ยวโรงเรียนทำปลาแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปทอดแหนมกินด้วยกันพี่น้องวันนี้เหมาะๆครับ นี่ปลาตะเพียนแล่เรียบร้อยอันนี้จะเอาไปคนอีสานเราไปเอียบ เอาไปใส่เกลือแล้วเก็บไว้คืนหนึ่งให้เกลือมันใส่ผงนัวหน่อยให้มันเข้าที่แต่เราต้องบั้งแบบนี้นะครับพี่น้องต้องแบบตัด ก้างมันออก แล้วเอาไปนึ่งครับกินกับน้ำพริกกินกับแจ่วหรือว่าจะบั้งอย่างนี้แล้วเอาไปทอด มันจะกินมันไม่มีก้างครับปลาพวกนี้ปลาชนิดนี้ก้างเขาจะเยอะ แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยก้างใหญ่มันจะหายไป นี่บั้งอย่างนี้เลย บั้งทีๆอย่างนี้ครับ นี่ เราดูไข่เต็มท้องนึ่งมาพี่น้องเอ้ยข้าวหมดเป็นกระติกนี่บั้งอย่างนี้เลย นี่ ถ้ามันตัดก้างไปนะครับ ฟังเสียงก้างมันแป๊ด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 เลย หมักไว้คืนหนึ่ง เอาบางๆนะครับยิ่งบางเท่าไหร่ยิ่งดี ได้ละ มา เนื้อมันใสเด้งดีเนาะ หั่นเป็นแบบพอดีคำพอดีครับ เดี๋ยวจะให้ยายก้อยให้กิน บางคนเขาก้อยใส่มะม่วงเปรี้ยวก็มีนะสูตรนี้นะครับ นี่เนื้อมันใสดีเนาะ ใครมักซุกกับพี่น้องเอาไปตั้งกระทะนะเอาตั้งน้ำมัน ร้อนๆแล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวหน่อยนะครับเอาใส่ปุ๊บเอาน้ำใส่สัก นิดนึงโอ้โหแล้วกินกับข้าวสวยครับกินกับข้าวเหนียว เหมาะแล้วนี่โครงมัน นี่ต้มผม ต้มแบบซดน้ำซุปครับก่อนจะกินแหนมใจอดใจแป๊บหนึ่งอย่าทันกำลังคั่วพริกกำลังเตายังไม่ว่างครับเดี๋ยวเรามาทอดกันแบบสะใจเลยเดี๋ยวรอติดตามพี่น้อง แห้งซอยมาเนื้อเป็นสีชมพูเลยเนี่ย เหมาะอันนี้กินกับข้าวแต่ว่าไอ้กินกับ อันนี้นี่เรามาดูแหนมตอนยายทันครับพี่น้อง แหนมตอน นี่ปลาจีน ปาดเลย
ไม่ฟัง
ลองเปิดมาดูมันเป็นหน้าตาแบบไหน นี่ยายทันนี่หมักแบบพิถีพิถัน ดมลูกกลิ่นกัน กลิ่นเปรี้ยวมาเลยครับกินส้มโอ้หมุนครับกลิ่นทิพย์ได้เลยอ่ะนี่ เอายายเปิดมาดู นี่ ทอดมา ขายของจากบาทดีว่านี่ ทำลายไหลมันกลิ่นเปรี้ยวครับ คือต้องใช้เวลาในการคั่นนานเหมือนก่อนอ่ะยายคั้นเป็นครึ่งชั่วโมงก่อนอ่ะมันจะเลยแบบดูดี อ่ะเดี๋ยว แล้วอันนี้ดู
อันนี้มันนั่น
อันนี้ก็ต้องทอดทุกอย่างด้วยยายเนาะ
ทอดแต่ว่ามันต้องทอดน้ำมันหน่อยๆมันแตกมันบ่จับกันเลยเด้ลุงเด่นแต่ว่าซิมเบิ่งโลด
เอาลองทอดไปแล้วบ่ หรือว่าเอาไปใส่ตู้อบลมร้อนไหม
อืมเออโอเค
เตาทอดไร้น้ำมันไหมอย่างเงี้ยดู
แต่สั่นก็หมกใส่ตอง
ห่อตองมกแบบนี้
มาเดี๋ยวผมจะลองทอดดูอันหนึ่งแล้วก่อน ใส่แล้วนะ
มันแตกมันแตกลุงเด่นเอานี่ซะก่อน
อันนี้เหมือนแป้งบ่
บ่อันนี้บ่แตก
<laughs> เอาลองดู
เพราะว่าอันนี้เฮาฟักเด้
อันใหญ่สิโอ้โห ทอดมานะกับข้าวหน่อยนี่เนาะ กับข้าวกับแก้ม เดี๋ยวถ้ามันเป็นปุ๊บมันเป็นอะไรครับวันนี้นะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้เลย ก็อยู่ได้ถึงสงกรานต์ถ้ามันเหลือนะมาดูชิ้นแรกเราไม่ต้องไปหมักกับข้าวแป้งผมไม่ชอบครับหมักจานแบบนั้นไม่ชอบแบบนั้นต้องอย่างนี้ นี่ไฟแรงได้ ดับไปแล้ว
มันยาวแล้วจังบ่เด่นใส่มือ
นี่ก่อนกัน ขอไปเลย
มันใส่ต่ำๆมันสิไหม้เข้าก่อนนะ
โอ้ ข้าวมันหลายบ่
เออเข้ามันสิไหม้เข้าก่อนคันไฟแรง
กินยัง
เออเอาไปส่งมันบ่
เวลาทอดทีนี้ดูไหมวันนี้ต้องเขย่าครับ เขย่าไปเรื่อยๆไฟปานกลางอ่ะ ไฟอ่อนเกินก็ ไม่บดีแน่นอนเละไปเลยอ่ะ ไฟปานกลางจนถึงไฟ ปานกลาง ดูพี่น้องดู เนื้อเน้นๆใส่เข้าไปเลย โอ้
ก่อน เข้า เรื่องทอด แซ่บกับตัว
ใส่ข้าวด้วยเนาะยายบอกใส่ข้าวด้วยนะ
เอาใส่กับตัวนี่ซีนนั่นล่ะ
เดี๋ยวมันก็แยกกันหมดแล้วมันคนละสีเนาะมันจะไปอยู่ด้วยกันยัง ฟ้าโทพี่น้องดูทอดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวทอดมาแล้วมันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวรอดูเนาะสีสันมันครับพี่น้องนี่
อันใบตอง
ฟ้าโทพี่น้อง มันอาจจะมุนๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ทอดแหนมแบบ original เขาบ่ได้ชุบแป้งชุบไข่หยังเนาะจ้ะ
บ่แซ่บ
แบบธรรมดา
ใส่เนาะ
อืม
มีขิงมีพริกสด
เนาะ
ถ้ากลิ่นมันเข้าไปในจอได้นะน้องอ้อยตรงนี้นะผมบอกไว้เลย
ได้ผักห่อเนาะโอ้ยได้หอมกระเทียมบักพริก
กินกับ
ยอด
หอมแดงเนาะ
โอ้ยหอม8 บ้าน 10 บ้านเลยพี่น้องเอ
หอมอีก้นี่แท้
ยหอมแท้หอมแท้น้ำลายไหล
มา
<laughs> เมนูกับข้าวอีหลีเด้พี่น้องเมนูกับข้าวอีหลี <laughs> เออบ่แม่นบ่แม่นบ่
กลิ่นอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นกลิ่นของกับข้าวน้องอ้อยนะ โอ้ดูพี่น้องดูสีสันครับหน้าตา อุ้ยคักแท้ปะ
พี่น้อง
ว้าตัวพี่น้องนะครัวบ้านทุ่งของแท้ครับพี่น้อง
แท้
โอ้โอ้
เนื้อเน้นๆพี่น้อง
จ้าน้องอ้อยยกโชว์ให้ดูหน่อยสิ เป็นยังไงมาเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวน้องอ้อยครับ
นี่กับข้าวน้องอ้อยเด้อพี่น้องโอ้ยเฮียเฮียเฮีย
โอ้ เอาไปให้แมวกินได้ กับข้าวน้องอ้อยครับโมเมนต์กับแก้มน้องอ้อยเนาะพอดีน้องอ้อยเขากินแต่กับข้าวอย่างเดียวพี่น้องเอาน้องอ้อยชิมเลย
ขิงกับพริกกระเทียมพี่น้อง
ชิมเลยชิมเลยน้องอ้อยชิมเลย น้องอ้อยกับคำโตๆให้ชิมหน่อยสิมันเป็นยังไงรสชาติของส้มปลาจีนนี่ต้องกินขิงพี่น้องนะ
เดี๋ยวจะได้ปะ
ฮ้อนมาฮ้อนกันรอแป๊บนึง
ฮ้อน
เอามานั่งก่อนนั่งกับไฟนี่นั่งก่อน
โอ้ยนอนลุงเด่นก็ได้
ปลาถูกพี่น้อง มาน้องอ้อย
ถึงเวลาแล้วค่ะพี่น้องคะ
ผู้จัดการชิมได้แล้วมั้ง
ถึงเวลาแล้วค่ะพี่น้อง
ชิมหน่อยจ้า
ขออาศัยขอใช้มือเด้อ
เย็นนะจักหน่อยแม่นบ่
มือหลด
นี่เนื้อปลาล้วนๆ
ห่อคือเหนียว
ฮ้อนเด้นะ
<laughs> ว่าเนื้อเป่ากัน
อย่า ถ้าจะคืนก็
พี่
ถ้าจะคืนออกก็หันไปทางนู้นนะอย่าหันมาทางนี้นะน้องอ้อยนะ พี่เกรงใจ
ว่าล่ะเพื่ออยากให้ FC เห็นน้ำตาน้องอ้อย
ลุงเด่นไม่ได้ลุงเด่นเกรงใจตอนมันคืนออกมาเนี่ย
ใส่ปิ้นให้ใหญ่
นี่กินกับกระเทียมกินกับพริกสด
นี่
น้ำลายไหล
นะ
น้ำลายไหลดิ
อุ่นนะพี่น้องอ่ะ
ห่อห่อห่อ
มันห่อ
ห่อเลยเหรอ
จักหน่อยห่อ ใจอย่าครบเลยพี่น้อง
กิน
นี่ส้มปลานะคะ
กับข้าวเหนียว ครับส้มปลาจีนเนาะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆมา
มาข้าวเหนียวนะคะตอนนี้
ซิมเบิ่งนะ
กินปลาไปก่อนเลยแล้วค่อยหยิบทีละอันก็อร่อย
กินยอด
ห่อมันร้อนนะ ไหนน้อย
แซ่บพอดีบ่ย่อย
กับข้าวน้อยเนาะ
จับยอดค่ะ
มันเป็นกับข้าวใช่ไหม กับข้าวบาเล่
จับยอดข้าว
น้องอ้อยต้องกินกับข้าวบาเล่
ว่าอะไรเชียว
ว่าได้เทียมมันทอน
นะไปลองชิมมึงดู
ชิมบังดู
หอมกระเทียมหมักพริก สุดยอดเลย
อ่ะชิมเบิง
หอมเหมียงหอมเหมียง
กินยังไงโอ้
อืม
ห่อนบ่
แซ่บๆๆยายท่านมาจิ้ม
มา วันนี้ครั้งแรกที่ยายทันได้ทำสูตรนี้ลุงเด่นก็เป็นครั้งแรกที่จะได้ชิมเหมือนกันครับพี่น้องเดี๋ยวเราชิมพอ นี่เนื้อปลามันทอดมาประมาณนี้นะ ชิมดูความเปรี้ยวของปลาก่อน หอมเนาะ หมักไม่พอดี
ปลานี่
ความเปรี้ยวของเนื้อปลาออกแล้วครับ แล้วก็ยายหมักอย่างดีแบบเหมือนมันมีกลิ่นถ้ายายบอกถ้าไม่ขยำดีเนี่ย มันจะมีกลิ่นแบบความร้อนอ่ะกลิ่นแบบมันจะเสียอะไรเงี้ยอันนี้มันเปรี้ยวๆครับ กินปุ๊บ ขิงอันหนึ่ง เข้ากันมาก กระเทียมนิดนึง
โอ้
กระเทียมน้องอ้อยสดมาก
กระเทียมเด้งกระเทียมเด้ง กระบอกกระเทียมสาว
กระเทียมสาวว่ะ
กระเทียมสาวกระเทียมสาว
คำหนึ่งอร่อยจริงครับยาย
อ่ะขอดูต่อ
เออว่ายังว่า ทอดอยู่แต่จ้ะ แต่มันบ่แตก
ก็เอาข้าวเอา
พอย่ายันมันแตกก็เลยนี่มันก็บ่แตก
หอมแดง
มาแล้วลุงเด่นทีนี้
อันนี้ให้ลุงเด่นกินเลย
เอาตอนร้อนๆเลยนะ
นี่ค่ะ
กล้องซูมใกล้ๆหน่อย
นี่ นี่นี่พี่น้องมึงบูบูบูนี่นะ
ใส่บนนี้นะ
เออเอาเลยเอาเลยโอ้ยเก่งเนาะ
โอ้ไม่
เก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยวจะรอชิมอันนี้แหละ แล้วก็ กินกับพริกตัวนี้มันจะเข้ากันดีครับ
มีไฟก็อ่อยมันสิไหม้
พริกอันนี้ เอาแล้วนะ
ไฟ
น้องอ้อยก็ น้องอ้อยถึงเวลาแก้แค้นแล้วครับ
เอาเลยลุงเด่นห้ามเป่านะ
น้องอ้อยถึงเวลา
ห้ามเป่า
ดูได้ไหม ดูได้ไหมปะ อันนี้มันมี นัวเลย หอมแดงพี่น้อง พริกสด
เอาลงเอากระทะลงมาขูดขูดอันตัวนี้ก่อนน้องอ้อยมันจังสิบ่ไหม้กระทะ
ปลาเป็นปลาเนาะเนื้อแน่นๆ
คันสิทอดอีก
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน ก็ร้อนเกินเนาะ
ได้กินข้าวกับ
ร้อนโพด
ฝึกไว้ลุงเด่น
อันก้อยปลามัน
ฮะ
ฝึกไว้
แซ่บเด้ลุงเด่น
ฝึกไว้ค่ะ
ฮะ
ฝึกไว้ค่ะ
ฝึกไว้
ไปเลย
เวลาตายไปใช่ไหม
ต้นงิ้วมันไม่ร้อนนะคะ
อ๋อ อันนี้ร้อนใช่ไหม ฝึกไว้น้องอ้อยบอก
ฝึกไว้
พี่น้องนี่โรยบนกิ่งไปครับ
พยายามฝึก
ฝึกไว้ฝึกไว้พี่น้องเนาะ ไม่ต้องฝึกเลย
มาทำไมชินแล้ว
ทุกวันนี้ฟ้าร้องพี่ก็ลุงเด่นก็วิ่งหนีแล้ว
แม่นวะ สาบงสาบานทางไหนเวที
ครับ บอกว่าเลยเมนูนี้กินกับข้าวเหนียว มันจะเป็นอย่างที่สุดยอดเอาข้าวเหนียวจ้ำไปคำหนึ่งกินพริกไปเม็ดหนึ่ง กระเทียมไปกลีบหนึ่งกินกับขิงไป หอมเหงื่อแตกเดี๋ยวทอดอีกสักเซตหนึ่ง เดี๋ยวผมใหญ่ ก้อยปลา ทอดปลาวันนี้ก็เป็นเมนูแบบปลาเก็บตกจากปลาจีนยักษ์ของเราพี่น้องอลังการมาก ชิมได้เลยเย็นละ เมื่อกี้มันร้อนไหมหรอ เมื่อกี้มันร้อน
ข้างบ้าง แซ่บเลย ต้นใดวะ เอาไปไว้ข้างก่อ้นอ้อย
โอ คั้นแล้วก็ปั้นน้ำออกเนาะ
ข้างอีกเอาน้ำนี่ใส่นี่แซ่บบาดนี้
สูตรนาเล่เลยตัวนี้เนาะ
อืม
เหมือนนาเล่เลยนั่นน่ะ
โอ้เนื้อมันใสเลยเนาะพอมันถึงนั่นเนาะ
คือจะอำเป็ดเหมือนจะยาย
อ่ะสวัสดีเจมนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจอยากกินแซ่บๆอยู่แล้วเป็นอะไรอีกอ่ะ
มึก มึกนี่แหละ
อ๋อ
มึกเก๋มาฝากกันเนี่ยทั้งอาหารทะเลทั้งกุ้ง
โอ้
โอ้โห
ทั้งหมึกมาที่นี่
จัดไปเดี๋ยว
เนี่ยไปใส่
มา
เจ๊จะไม่ได้พักแล้ว
ต้มได้นี่
สงกรานต์เนี่ย
ใส่ชุดมาถูกแล้วใช่ไหมไม่ได้ล่มตุ่มแล้วเนาะ
วันก่อนแต่งตัวมาอย่างดี
เอ๊ะสิว่าเจ๊มนไม่ห่วงสวยเลยว่าสั่น
ทั้งจับปลา ทั้งครัวปลาทำกับข้าวกินอีก
วันนี้ วันนี้ให้จังไดต่อวันนี้แม่
อันนี้ก็ก้อยเลยตัวบัดนี้บีบแล้ว
อ๋อปรุงแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ ผู้ใดอยากกินครัวก็ไปครัวเนาะวันนี้เนาะ
กินกลัวก็กลัว
ครัวทั้งแซ่บ
ยาย ได้แนะนำคันยายบ้างหันนี่
หลายดูดิดูดิดูดิใส่เลยนี่พริกป่นข้าวคั่วหอมๆอันนี้กินกับแห
เผ็ด
นมปลาเสร็จแล้วนะเสียวัด
ครับผม
นี่ซิมเบิ้งบอลองเลยแหนมปลาไหมแซ่
ตัวขึ้นมึงอันนี้แบบสุกค่ะ
บแซ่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 
โอ้นี่เลย
แบบสุก
บแซ่บแซ่บแหนมปลา
มือเนาะ
ค่ะมือเลยมือเลยมือเลยกะลำไหม
มือเลยกะ
อืม
นี่เรากินกับกระเทียมกินกับพริกนี้
เรียบร้อย
รับรอง
นี่เนาะนี่เนาะ
นี่เนาะท่านล่ะ
นั่นนะนี่นะ
<laughs> นี่นะ
อืม
ไปเชียงตุงมาเสียงนี่
ท่านนะนี่นะ
มาเข้า
มาหายแต่มาเดียวเนาะ
มาหายเดียว อ๋อ
ขอห่อ ออกส้มๆเปรี้ยวๆกินกับพริกแหเม็ดปัดลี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 
อืม
อ่ะ เนาะเหมาะเหมาะเหมาะอ่ะยายกันแล้วยาย พี่น้อง กือ
ไม่ใช่ของครัวใส่เกียร์อีกบัดนี้
บ่เปรี้ยวเลย
นี่
ดื้อแม่ฝ่าย
ทุกพี่น้อง
เอาเผ็ดๆเลย
กิน
ห้องของครัวบัก
ก้อย
กับข้าวนะ
พริกตำบังหัน
กินไหม
กินกับข้าวพี่น้อง เอาไปคั่วกับเหมาะน้องอ้อยนี่เขคั่วอย่างเดียวอะน้องอ้อยบอก คั่วเลยนะคะคั่วเลยนะคะ
มันใช่เหรอคะ 15 24
ที่เหลือกัน
เออ
คุยอะไรจะกันจ้าสาวๆ
เมาเลี้ยงผู้บ่า
ได้แล้ว
โอ้โห
ว กำลังมาเพื่อนผู้บ่าว
เราผืนผู้เบาอยู่
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ปะอันนี้กุ้งแช่น้ำตาป่ะนี่
เราผืนผู้เบา กุ้งแช่น้ำตาเดี๋ยวไปลากเก็บอันพักอัน
ตำบักแตงมาเบิ่งตำบักแตงบ่
นะเบิ่งตำแต่งนะทางไหนเนาะ
ลากเก็บสลัดหน่อยยายท่านก่อน
ไผก็บ่อยากตำไผก็บ่อยากตำไฟตำเลย
กุ้งแช่น้ำตามากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อใคร วันนี้ประสบความสำเร็จครับทำแหนมปลา แซ่บๆ
ค่ะแซ่บอยู่ด้วยเนาะแหนมปลาเนาะ โอ้ตำบักแตงมาเด้อค่ะ FC
จ้ะจ้ะไปถูกพี่น้องวันนี้เจมนพรพิมลการค้ามาเองครับ
ค่ะตลาดอาหารก็ได้
กุ้งแช่น้ำตา
หืม
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลามาแบบ
ฮะ
เดี๋ยวขอ
สดๆมา
อ๋อกุ้งแช่น้ำปลาเนาะแล้วก็มีตำบักแตง
จิ้มได้ไหม
อย่าหายเด้อยายอ้อย
อันนี้ อู้วาซาบิอยู่ไหนเนาะ
วาซาบิอยู่ใส่วะ
นี่ปลาทอดก้อยปลาโท
อืม
สมร้านอาหารของแท้เลยวะ
อืม
จิ้มตำบักแตง
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าว
เด้อเอาไปไหนบ่ล่ะยายท่านไหมทีมงานไปไหนบ่มานั่งกินข้าวเด้อพี่น้องเลยมา
ล่องแผ่นกล้องไปอีกทางนึงดูหันเอา
ทีมงานอยู่ฝั่งพี่บ่หรอน้องอ้อยโอ้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กับข้าวเด้อพี่น้องมื้อนี้
ไอ้มนต์ทำโทษน้องก่อน
เธอ สุดยอดพุ่นน่ะ
น้องอ้อยเอาสักตัวไหมน้องอ้อยเอาสักตัวให้น้องอ้อยนะ
ตัวฝีมือเจมนเด้อพี่น้อง
กุ้งแช่น้ำตานี่
น้องถามหาตัวแต่มื้อเช้า
แต่น้ำตา
เจมนในราดไหมหรือว่า <coughs> จิ้มเอา
จิ้มเอาบ่
จิ้มเอา สูตรเจมนครับเขาให้
ลองมึงดูพี่น้อง
จิ้มเอา โอ
ต้องให้เจมน้ตัวซิมเจ้าของแบรนด์
ดูเหนียว
นี่ทำเอง
เธอ
น้ำจิ้ม
ใหม่ๆครับสด
นี่มื้อเช้าน้ำ
ได้
ๆ
จิ้มแจ่ว ห่อนไม่ละ
เห็นน้ำอ้อยน้องอ้อยกินแล้ว <laughs> น้ำลายไหล
ใส่เขาไปน้ำแย่ใส่เขา
โอ้ใส่เข้ามันไม่คือเออใส่คือ
ใส่เขาใส่เขาเออ
กินกับแกมบอกกัน
โอ
เออใส่ข้าวใส่ข้าวข้าวบาเล่
้ ย เข้ามาเลย
เข้ามาเลย
นะ
ข้าวดอกหอม
อ่ะผู้จัดการไปนั่งชิมเอาเด้อพี่น้องอ่ะให้สาว
เอา
ชิมชิมชิมพี่มนต์ชิมเลยค่ะ
ๆสามสาวที่สเกิร์ต กำลังคุย
ปลาหมึกนะ
กันเรื่องยุค
ปลาหมึกนะเอ้า
70 60 เออ90
กำลัง
90ลืมไป
หยอบบัก
ยังไงเนาะกินยังไงเจมุน
ปลาแดกปลาแดกไปเนี่ย หอมค่ะปลาแดก
แสดง
อ่ะน้อยจวดจวดกินข้าวด้วยน้อยกินข้าวแน่เออน้องอ้อยกินข้าวแล้วครับพี่น้อง
สั่งปลาแดกสั่งเพื่อนในเด้อ
มีอยู่ข้างกับแม่
โอเค
น้องอ้อยกินข้าวแล้ว
เอา 3 กิโล
เอาเสียวัดกินข้าวเขาไปนั่งสิเสียวัด
อันเฮา
กาแฟ
รัก พวกนี้เราจะ
จับมาพี่ แล้วก็เอานั่น
อีกวันสองวันนี้เราจะมีโปรเจกต์ใหญ่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
สนั่นจอนะ
ผมจะ เตรียมอุปกรณ์ให้ครบให้พร้อม
สนั่นจอนะ
มาขยายไหมมันไกลกันโพด
เข้าใจไหม
โอ้แม่นแม่น
ขาดความอบอุ่นมาท่าน
โต๊ะเรามันมีสอง section มันมีสองแบบเออ
สอง step สอง step
สอง step
ไอ้ออกมุม
เออโอเคแล้วเอาหน่อยโอเคแล้วอันนี้เก็บไว้ตรงนี้ไม่ได้ไม่มีใครกินหรอกอันนี้ไปเก็บไว้ตรงนี้ไม่มีใครกินนะว่า
เอาขึ้นรถเลย
ไปใส่ไปอีหลีวะนั่น
กลับบ้าน
ว่า
อ้าว
มาพี่ก่อน
เอาขึ้นรถเอา
ยังไม่ได้ปิดคลิปเลย
อะไรวะเออ
ยังไม่ได้ปิดคลิปเลยน้องอ้อย
มาปองควรมานั่งกินตรงนี้ค่ะพ่อเด่นก็ได้ลูก
เด้อพี่น้องสมองมาร้านอาหารเว้ย
โอ้ย
ร้านอาหารครัวลุงเด่นตัวนี้เนาะ
ชิมเลยเด้อชิมเลยเด้อ
มื้อนี้บรรยากาศดี
ผักแกท่าน
ไม่มีใครชิมแหนมเธอไม่ชิมแหนมเธอไม่ชิมลาบก้อยปลาเหรอเธอมาชิม
เจมนมานี่
กุ้ง
เอ้าแหนมอยู่ไหนแหนมอยู่ไหน จิ้มให้ท่านกัน หากัน
อืม
ก้อยปะ
อ่า
ย่อยกินไป
เออคืออะไรก้อยปลาแซ่บบ่อันอย่าง
อยากเล่นมาก็ปลา
กุ้งเพิ่งลงร้านวันนี้ครับเนี่ยกุ้ง
อ๋อ
กุ้งสด
สดๆเลย
สงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อสงกรานต์นี่นะหลังตลาดสดเทศบาลบ้านเหล่าพี่น้องเด้อมีร้านเดียวนะครับ หลายๆคูหาแหละไปดูได้เลยก็เห็นก็
เป็ดไก่หมู
ครับ
ทุกอย่าง
เนื้อมีทุกอย่าง
หมูหมากาไก่
อาหารทะเลครบ
แต่ของทานเล่นเนาะของทานเล่น
ดีวัวโรงเรียนพี่ราบก็มีพี่น้อง
มี
เออไปเอาเลยร้านพรพิมล
ต้องจ่ายค่าเชลนะย้ายเชลให้ใหม่นะห้อยหน้าเชลเลยอ่ะ
โอ้เอาคือเอ้ยถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆอย่างนี้เขาทำอย่างนั้นจริงนะ
ใช่ค่ะ
อันไหนใกล้มือคนซื้อเนี่ยต้องจ่ายแพงนะ
เขาเรียกว่าจ่ายค่า shelf
เออ
shelf อยู่โชว์
เดี๋ยวสงกรานต์มาเก็บเอาเด้อ
วันที่ 9นี่ก็เริ่มแล้ว
วันที่ 9
ไปกระโดดน้ำมึงวันที่ 9เนี่ยน้ำมาไงน้ำมา
น้ำใสๆอ่ะ
มึกสาย
ก็
มึกสาย
กินได้อ๋อลองชิม
ลุงเด่นบอกว่าปกติทำแล้วจะเหนียว
เหนียวหน่อยเคยไปกินแล้วเหนียว
จริงๆต้องแช่น้ำแข็งประมาณ
แต่ที่นี่ก็เหนียวเหมือนกันเหรอ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
อ๋อ
ดู
เออ
กินข้าวกันหน่อยค่ะ
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
สับใหม่ครับ
ผม
อ๋อชนเผื่อหน่อยเออนั่นแหละเอาใส่ให้ด้วยดิไหนๆก็ชนแล้วเอาใส่ให้ใส่ปากให้หน่อยสิเออ
ครับ
เออ
เอา
เห็นอยู่เห็นอยู่
ใครอยู่อันคุณ
ชื่นใจชื่นใจ
น้ำเข้านี่มันแสบใช่ปะ
ปกติหมึกสายมันจะเหนียวให้ผู้อาวุโสซิมมังกร
จังไหนน้องอ้อย
เอาผู้อาวุโสซิมมังกร
เลยชิมมา
เรียงลำดับ
ฮะเอาน้องอ้อย
ผู้อาวุโส
ชิมเลยชิมเลยไหนๆก็
เรียงลำดับผู้อาวุโส
ผมไม่อยากเป็นคนแก่ในวงเนี่ยนะน้องอ้อย
เอาจริงสิโอ้ย
เอาเป็นตัวเลย
น้อยชิมไป
โอ้ยน้อย
น้อย
ไม่เรียกกับมักหน่อยๆเออมาอายุหน่อยๆสิหา ตัวยังไงเนี่ยเอาตัวยังไงบ่
อันนั้นมันมาจากไหนตัวที่น้องอ้อยถือเนี่ยไอ้ปูมาเลยเนี่ย
ลูกมันลงมา
แล้วน้องอ้อยก็ไปเห็นด้วยนะ
เออขอสองเดี๋ยวว่าขอสอง
เออน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่โคตรน้องอ้อยใหญ่ยังสิ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรวันทองสองใจกะ
หาไอคุณแผน
เออวันทองสองใจ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
น้ำลายไหลนั่น
ปกติเราซุกแถวในรถไม่มีแล้วเหรอ
แบบในบ้านใหญ่อู้ตัวนี้
เดี๋ยวไข่จะหาน้ำมันนี่ให้เดี๋ยวไข่จะร่ำสีมาบนดู
มันเหนียวมันเหนียว
บันเหนียวเนาะแซ่บเนาะ
ไป
ไปเลยครับพี่น้องพรุ่งนี้ใกล้สงกรานต์ไปเอาเตอะร้านพรพิมลขายตั้งแต่7เลยเปิดตั้งแต่ตี 4จนถึง
โล180 บาท
เดี๋ยวคุณบอกว่าวิธีทำไม่ให้เหนียวอ่ะ
เออทำบอกทำยังไง
เออ
ของหนูนะ
ไปซื้อมาเมื่อไหร่ก็เหนียวทุกที
แต่อาจจะไม่เหมือนคนอื่นก็ได้ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะผ่าล้างเสร็จแล้วใช่ไหมล้างน้ำเกลือก่อนรอบหนึ่งล้างน้ำเปล่าออกน้ำเดือดๆเอาลงพอมันบานอย่างเงี้ยพี่เดน
เอาขึ้นเลย
ครับ
เอาขึ้นเลยเสร็จแล้วน็อกน้ำแข็งเย็นจัดอีกสักประมาณ5 นาที
ไม่เหนียว
ถึงว่าเมื่อกี้น้ำแข็งหมดกระติกเราเลยแล้ว
เรียบร้อย
เพราะว่าเข้าใจแล้วมันอยู่กับปลาหมึกนี่เองอ๋อ
หายไปเลยน้ำแข็งเรา
อันนี้คือสูตรเจ๊มน
จ้ะ
คนอื่นอาจจะมีสูตรอย่างอื่นก็ได้เนาะ
แต่กุ้งเนี่ยต้องแช่น้ำเย็นแป้งมัน
เอาชิมยังเสียวัดชิมปลาส้มเชมนชิมปลาส้มหรือยังปลาส้มยังเพราะว่า
ปลาส้มก็ได้
ปลาส้มไม่น้องมนทำเองนะ
ชอบเนี่ยทำเองนะ
ปกติเขา
เดี๋ยวมาทำไมลุงเด่นว่าทองแดง
ปกติเขาเล่นเลยนะ
มันเป็นปลาส้มเหรอผมว่ามันร่อยแรง
ร้อย
มันร่อยร่อยแรง
ร้อยอย่างแรง
ร่อยอย่างแรง
อันนี้เขาจะยายทันเนี่ยจะทำเป็นคู่แข่งปลาส้มพะเยา
โอ้
นี่เป็นปลาส้มยายทัน
ยายทันนี้ชอบกินเบ็ดเบ็ดนี่ยายทันนี้ต้องกินร่อย
ว่าไปอยู่ไตบ่เจ้า ลุงเด่นไปอยู่
ผมชอบกินอาหารใต้ข้าวแกงใต้นี่อร่อยมากมีน้ำพริกกะปิมีผักให้
อร่อย
แซ่บ
นึกว่าผมเคยมีผู้สาวตา
ฮะโอ้ย
ผู้จัดการบอก
สาวเทคนิคผมยิกตาคมไอ้ยังเคยชมเราเจ้างามหน้าแลสาวตาคม
อย่าร้องเพลงนี้เขาจะรู้ว่าเราอยู่ยุคไหน
อ๋อเออน้องอ้อยมุกหลายดีเว้ยสาวตาคมเรียนวิทยาลัยเออใจกันโอใสพี่ใสไม่มาจีบแลอ่ะไปละไปละไปละพี่น้อง EP นี้ขอตัวไปก่อน
เมื่อกี้อะไรวงชามาโอ้โหเก่าแก่ยุคนี้เขาต้องบิวกินแล้วตรงนี้ยุคใหม่เนี่ย
อะไรอะบิวกิน
อะไรนะอย่ามาเล่นกับไฟร้อนมันไม่ดี
แสดงว่าไปรักเต้นได้ดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่ามาเล่นเดี๋ยวเปิดไม่เอานะเดี๋ยวอ้อยไม่เอานะเดี๋ยวเจ๊อ้อยน้องอ้อยนี่ไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวก่อนบอกก่อนนะเปิดด้วยเปิดกล้องใช่ไหม
แมนไปเห็นภาพแล้วยังไงแค่ว่าหันรถไฟไปรักเต้นได้ของน้าแน่นอนเลย
พวกนี้มีความลับกันเยอะอะไรนะอะไรบิวกินบิวกินนะ
อย่ามา
ชามานี่ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
โอ้
ตกยุคแล้ว
ถึงว่าเขารู้ว่าเราอยู่ยุคไหนเขารู้หมดเลยโอ้ตายละตายละไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ยาวยาวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกขอบคุณเจ๊มนพรนิมนต์การค้านะครับผู้จัดการส่วนตัวก็เสียวัดนะครับร้านพรนิมนต์การค้าหลังตลาดสดเทศบาลบ้านเหลาแซ่บๆนัวๆกันไปยาวๆจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย